เช่นเดียวกันกับสมาธิ สมาธิที่ผิดพลังจิต เมื่อผิดพลังจิตพอเพียงแล้ว เราจะทำอะไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกันกับคน เมื่อก่อนไม่มีเงิน ก็ไม่อยากได้อะไรมันก็ไม่ได้ แต่ที่หลังมาทำงานได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เป็นหลายร้อยหลายพันล้าน เขาเมื่อเป็นเช่นนั้น เงินนั่นแหละเขาก็จะเอาไปต้องเราต้องการอะไรเงินก็ไปซื้อเอาได้ เพราะว่า กำลังซื้อมันเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนกันกับการที่สร้างพลังจิตเมื่อสร้างพลังจิตมากขึ้น พลังจิตก็เปรียบเหมือนเงินเราจะเอาญาณเราจะเอาฌานเราจะเอาวิปัสสนาเกิดขึ้นมาจากกำลังจิตทั้งนั้นสวัสดี
สาธุ